อยากฟังเราร้อง
หนูร้องไม่เป็น
ไม่เห็นเป็นไรเลย
บัวลอยเจ้าเพื่อนดา ทำไมจากคาเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมหนูคิดทำมือ บัวลอย บัวลอย ไม่เอามา
เอาไหม
ไม่อยากทำมันทำหมูคนเดียวเดี๋ยวมันทำคนอื่นทำไม
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อยากกระทืบป๊ากูกระทืบหมูคนเดียวดินะ
พูดเองนะอยู่ไหน
ไม่เอา
อยู่ไหน
หมูหมูแวมั่ว
แดนม่วงนะโอเค
มา
ให้ไปกระทืบใช่ไหม
ไม่ใช่หนูไม่ได้หมายความให้ป๊ามากระทืบวันนี้หนูบอกว่าถ้าป๊าอยากกระทืบป๊าอยากกระทืบหมูเหรอ
ทืบไง ใช่อยากกระทืบ
ป๊าไม่สงสารหนูเหรอ
อ่ะสมซานอะไรอะพิเศษเหรอสมซาน
ป๊าไม่รักหนูเหรอ
สมซานพิเศษเหรอไม่ไม่เคยรักอยู่แล้วปะ
ป๊าอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปหาป๊า
ไปไหน เด้อชิวจะตายอ้าวนิ่งทำไมอะ
สตันอยู่ครับ
หนูสำนึกไม่ทันป๊า
ช็อกเหรอ อ๋อเหรออันนี้คือสำนึกไม่ทันเหรอก็มันเรื่องจริง
เรื่องจริงด้วย
ไม่เห็นพัฒนาเฮียอะไรเลยมีอะไรโตขึ้นบ้างอ๋อเหรออันนี้คือสำนึกไม่ทันเหรอก็มันเรื่องจริงก็ใช่ไงก็ถึงถามไงแล้วบอกอยากอยู่แก๊งอยากอยู่แก๊งไม่เห็นพัฒนาเฮียอะไรเลยมีอะไรโตขึ้นบ้างอ่ะคนอื่นมีแต่เดินหน้าอันนี้อยู่กับที่แถมจะถอยหลังด้วยซ้ำคนก็ไม่อยาก